เจอกันอีกแล้วครับกับคนคลั่งบอลประจำวันที่ 3 สิงหาคมครับสำหรับเมื่อวานครับ เกือบเฉิดฉายแล้วครับ มันโอ้โหติดอะไรเล็กๆน้อยๆอีกแล้วครับ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังครับว่ามันติดอะไรครับเมื่อวานครับโอ้โหตัว VIP ที่ให้ในกลุ่มมันค่อนข้างชัวร์แล้วครับคาราบักเจอกับลากูฟเชตโตโชวาคู่นี้ให้รองลากูฟเชตโตโชวาที่ราคาครึ่งลูกครับสุดท้ายครับเสมอกันไป 1-1 ครับตัว VIP กินเต็มครับสำหรับในหน้า YouTube เมื่อวานครับลาซิ่งแก๊งเจอกับเซอร์เวตครับคู่นี้ให้ลองเซอร์เวตที่ราคา 1 ลูกครับสุดท้ายคู่นี้จบในเวลา 2-2 ครับกินไปเต็มๆครับเล่นบอลรองครับคู่ที่ 2 ครับคู่นี้ครับที่น่าเสียดายครับโมเจอกับ SJK เฮลซิงกิคู่นี้ให้รอง SJK เฮลซิงกิที่ราคาลูกครึ่งครับสุดท้ายครับโมชนะ 2-0 ครับครึ่งแรกคู่นี้ 0-0 ครับครึ่งหลังครับโมมายิงช่วงท้ายเกมครับลูกที่ 2 ของโมครับมายิงได้นาทีที่ 90 ครับโอ้โห SJK เฮลซิงกิอุดไม่อยู่ครับถ้าจบ 1-0 ครับรองลูกครึ่งได้กินเต็มๆครับนาทีบาปจริงๆครับโอ้โหหลุดลอยไปเลยครับสำหรับคู่นี้ครับน่าเสียดายจริงๆครับที่เสียไปคู่นี้ครับคู่ที่ 3 ครับมัคคาบี้ไฮฟาเจอกับเชอร์ลีฟคู่นี้ให้รองเชอร์ลีฟที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับสุดท้าย มัคคาบี้ไฮฟาชนะไป 2-1 ครับรองราคาลูกควบลูกครึ่งกินไปครึ่งหนึ่งครับสำหรับคู่นี้ครับคู่ที่ 4 ครับฮักเคนเจอกับ KI คาวิกคู่นี้ให้รอง KI คาวิกที่ราคาลูกครึ่งครับสุดท้ายเสมอกันไป2-2 ครับรอง KI คาวิกครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับ คู่ที่ 5 ครับโคเปนเฮเกนเจอกับเบดาลิกคู่นี้วิเคราะห์ไว้ครับโคเปนเฮเกนค่อนข้างจะเหนือกว่าครับสุดท้ายโคเปนเฮเกนเปิดบ้านถล่มเบดาลิกไป6-3 ครับสำหรับคู่นี้กินไปเต็มๆครับ คู่ที่ 6 ครับกาลาตาสลายเจอกับซาวกิลิสคู่นี้ให้รองซาวกิลิสที่ราคา 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งครับสุดท้ายครับกาลาตาสลายชนะแค่เม็ดเดียวครับกินไปเต็มๆครับสำหรับคู่นี้ครับเมื่อวานครับตัว VIP กินเต็มครับแต่ ในหน้า YouTube ครับ 6 คู่ที่ให้ไปครับกินไป 5 คู่ครับอย่างที่บอกครับคู่โมกับ SJK Helsinki ครับมายิงกันในนาทีบาปครับเสียไปเลยครับคู่นี้ครับหน้า YouTube กิน 5 คู่เสียเต็ม 1 คู่เสียดายจริงๆครับสำหรับเมื่อวานครับในหน้า YouTube ต้องขออภัยด้วยจริงๆครับกับตัวที่เสียเต็มครับสำหรับวันนี้ครับเรามาลุยกันใหม่ครับก่อนที่เราจะเข้าสู่บทวิเคราะห์ของฟุตบอลวันนี้ครับเหมือนเดิมเช่นเคยใครที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP ครับอยากได้บอล VIP ครับมีแอดมินคอยนำเล่นในกลุ่มครับมาตามกันได้ที่กลุ่มนี้ครับและมีกิจกรรมทายผลบอลครับลุ้นรับเครดิตฟรีครับนำเครดิตไปเล่นไปถอนได้เลยครับไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้นครับมีทั้งบอล VIP และกิจกรรมให้ร่วมเล่นครับมาตามๆกันได้ครับบางวันผมก็ไปแอบตามแอดมินในกลุ่มเมื่อคืนเหมือนจะให้บอลอุ่นเครื่องมาครับเหมือนจะได้กินนะครับสำหรับเมื่อคืนครับถ้าใครไปตามๆกันครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ เราไปเริ่มที่คู่ VIP วันนี้เลยครับ คู่ VIP วันนี้เป็นการเจอกันระหว่างโปกอนพบกับลินฟิลครับ เป็นฟุตบอล ufa คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือก นัดที่ 2 ครับเตะกันเวลา 5 ทุ่มตรงตามเวลาบ้านเราครับ สำหรับโปกอนเจ้าบ้านวันนี้ครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาเล่นในบ้านชนะ วินซอลอสไป 2-1 ครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับสำหรับลินฟิลครับนัดที่ผ่านมาครับพวกเขากระชับมิตรแพ้ให้กับบังกอไป 2-1 ครับสำหรับคู่นี้นัดแรกครับเจอกันครับเป็นโปกอนครับที่บุกไปชนะลินฟิลได้ 5-2 ครับราคาวันนี้เป็นโปกอนเจ้าบ้านครับเปิดมาที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับราคาสูงต่ำกำแพงอยู่ที่ 2 ลูกครึ่งควบ 3 ครับใครอยากได้ทีเด็ดคู่นี้ไปเจอกันในกลุ่ม VIP ได้เลยครับสำหรับคู่นี้รับรองมีทีเด็ดให้ทุกคนแน่นอนครับ โอเคครับสำหรับในหน้า YouTube วันนี้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกเลยครับคู่แรกของในหน้า YouTube วันนี้เป็นการเจอกันระหว่าง เกาหลีใต้พบกับเยอรมันครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอลโลก หญิงครับเป็นฟุตบอลโลกของผู้หญิงครับเตะกันเวลา 5 โมงเย็นนะครับ เป็นการเจอกันในรอบแรกของกลุ่ม H ครับสำหรับเกาหลีใต้ครับที่ 4 ของกลุ่มตอนนี้ครับ2นัดที่ผ่านมาพวกเขายังไม่มีสักคะแนนสำหรับเยอรมันครับอันดับ 2 ของกลุ่มครับ2นัดที่ผ่านมามี 3 คะแนนสำหรับเกาหลีใต้นัดที่ผ่านมาพวกเขาแพ้ให้กับโมร็อกโกไป 1-0 ครับสำหรับเยอรมันเองก็แพ้มาเหมือนกันครับแพ้ให้กับโมร็อกโกมา 2-1 สำหรับคู่นี้ครับแน่นอนครับราคาเปิดมาเป็นเยอรมันต่อที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับเกาหลีใต้ครับตอนนี้ต้องบอกว่าตกรอบอย่างเป็นทางการแล้วครับแน่นอนครับไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับฟอร์มห่วยเหลือเกินครับสำหรับเกาหลีใต้2นัดที่ผ่านมาครับยิงใครก็ไม่ได้ครับต้องบอกว่าผิดหวังเหลือเกินครับเยอรมันก็ ต้องบอกว่าแอบผิดหวังเหมือนกันครับนัดแรกเปิดหัวมาอย่างโหดครับถล่มโมร็อกโกไป6-0ครับแต่นัดที่ผ่านมานะครับพวกเขาพลิกล็อกพอสมควรครับไปแพ้ให้กับโคลัมเบีย2-1ครับโอ้โห ต้องบอกว่าทำให้ตัวเองลำบากครับสำหรับเยอรมันนะครับวันนี้ครับ พวกเขาต้องชนะให้ได้สถานเดียวครับถ้าอยากจะเข้ารอบครับถ้าวันนี้พวกเขาเกิดสะดุดแพ้หรือเสมอครับแล้วอีกคู่หนึ่งครับโมร็อกโกครับดันมีผลงานที่ดีกับโคลัมเบียรับรองครับพวกเขาดูไม่จืดเลยครับสำหรับเยอรมันครับสำหรับคู่นี้ครับค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับสำหรับเยอรมันครับเรื่องแรงจูงใจก็เป็นของพวกเขาอยู่แล้วครับเกาหลีใต้ตกรอบไปเรียบร้อยแล้วครับมันไม่มีอะไรมากครับเกาหลีใต้เล่นให้มันครบโปรแกรมไปเท่านั้นเองครับสำหรับคู่นี้เยอรมันค่อนข้างจะเหนือกว่าครับถ้าวันนี้พวกเขาใช้โอกาสไม่เปลืองน่าจะถล่มเกาหลีใต้ไปได้ครับค่อนข้างจะเหนือกว่าครับอันดับโลกฟอร์มการเล่นก็เหนือกว่าดูดีกว่าแรงจูงใจก็มีมากกว่าครับสำหรับคู่นี้ไม่มีอะไร ยากครับไม่มีอะไรมากจริงๆครับขอให้เยอรมันใช้โอกาสไม่เปลืองแค่นั้นพอครับสำหรับราคาลูกครึ่งควบ2ไม่มีอะไรมากครับลุ้นเม็ด2ของเยอรมันเท่านั้นเองครับฟุตบอลราคานี้ครับค่อนข้างจะเหนือกว่าครับสำหรับเยอรมันหญิงครับสำหรับคู่นี้ต่อเยอรมันหญิงที่ราคาลูกครึ่งควบ2ไปเลยครับ เราไปต่อกันคู่ที่2ครับยังอยู่ที่ฟุตบอลหญิงรอบแบ่งกลุ่มครับของกลุ่ม H ครับเหมือนเดิมครับโมร็อกโกเจอกับโคลัมเบียครับโมร็อกโกครับตอนนี้ครับพวกเขาครับ อันดับ3ของกลุ่ม H ครับ2นัดที่ผ่านมามี3คะแนนครับสำหรับโคลัมเบียครับเซอร์ไพรส์พอสมควรครับอันดับ1ของกลุ่มตอนนี้ครับ2นัดที่ผ่านมาพวกเขามี6คะแนนครับโมร็อกโกครับนัดที่ผ่านมาครับพวกเขาชนะเกาหลีใต้ไปได้1-0สำหรับโคลัมเบียครับนัดที่ผ่านมาครับช็อกโลกพอสมควรครับชนะเยอรมันมาได้2-1ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาเป็นโคลัมเบียต่อที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับโมร็อกโกวันนี้พวกเขายังมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบครับถ้าวันนี้พวกเขา ชนะได้ครับ แล้วไปลุ้นให้เยอรมันครับที่เจอกับเกาหลีใต้ครับ ให้พวกเขาครับให้เยอรมันครับเสมอหรือแพ้ครับแล้วตัวเองชนะได้พวกเขาจะเข้ารอบครับสำหรับโมร็อกโกครับต้องบอกว่าลุ้นหลายชั้นหลายต่อจริงๆครับ จะลุ้นได้ก็ต้องอันดับแรกก็ต้องทำผลงานของตัวเองให้มันดีครับพยายามทำผลงานที่เจอกับโคลัมเบียให้ดีไว้ก่อนครับสำหรับโคลัมเบียพวกเขาเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ครับถ้าแพ้ก็ยังเข้ารอบครับชนะได้ก็ยิ่งดีครับเสมอก็เข้ารอบเป็นที่1ของกลุ่มครับสบายสบายครับสำหรับโคลัมเบียวันนี้ครับแล้วต้องมาต่อด้วยราคาลูกควบลูกครึ่งผมมองแล้วครับว่าโคลัมเบียไม่ต้องไปเร่งไปรีบอะไรครับแต่ด้วยราคาที่ถือมาแบบลูกควบลูกครึ่งแบบเนี้ยผมมองแล้วครับ มันยากเกินครับที่โคลัมเบียจะไปยิงโมร็อกโก2ลูกครับก็แค่เล่นให้เสมอเล่นไม่แพ้ไว้ก่อนครับหรือแพ้ให้น้อยที่สุดว่าเขาก็เข้ารอบครับสำหรับโคลัมเบียครับคู่นี้ง่ายๆเลยครับโคลัมเบียต่อแพงเกินไปครับโมร็อกโกมีทีเด็ดพอครับมีแรงจูงใจพอที่จะ ไม่แพ้ถึงขั้นแบบต้องเสียราคานี้ครับราคาลูกควบลูกครึ่งมองแล้วครับโคลัมเบียต่อแพงไปครับสำหรับคู่นี้ลองโมร็อกโกครับน่าจะเอาอยู่ครับ โอเคครับเราไปต่อกันคู่ที่3เลยครับคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างวิกตอเรียกิมาไลครับเจอกับ NK เซลเยครับสำหรับคู่นี้เป็นฟุตบอล คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนัดที่2ครับเตะกันเวลา 02:15 ครับตามเวลาบ้านเราครับสำหรับวิกตอเรียกิมาไลครับนัดที่ผ่านมาพวกเขาไม่มีโปรแกรมลงเตะในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับยังไม่เปิดครับลีกโปรตุเกสครับสำหรับ NK เซลเยครับนัดที่ผ่านมาพวกเขา เล่นในบ้านชนะ NK มูราไปได้5-0ครับในฟุตบอลลีกของพวกเขาครับลีกสโลวาเนียครับสำหรับคู่นี้เจอกันนัดแรกครับเป็นวิกตอเรียกิมาไลครับที่บุกไปชนะ NK เซลเยได้ 4 ประตูต่อ 3 ครับสำหรับคู่นี้ราคาเปิดมาที่วิกตอเรียกิมาไลเจ้าบ้านต่อที่ราคา 1 ลูกครับค่อนข้างจะฟอร์มดีเหลือเกินครับสำหรับวิกตอเรียกิมาไลช่วงหลังครับอุ่นเครื่องก็โอเคครับโอ้โหนัดล่าสุดก็บุกไปชนะได้กุมความได้เปรียบครับมาเล่นที่บ้านของตัวเองวันนี้ขอแค่ทำได้แค่เสมอก็เข้ารอบครับสำหรับ NK เซลเยถ้าอยากจะเข้ารอบพวกเขาต้อง บุกมาชนะให้ได้ครับอย่างน้อยๆ1ลูกก่อนครับถ้าชนะได้1ลูกพวกเขาก็จะต้องไปต่อเวลากันครับถ้าชนะ2ลูกขึ้นไปก็เข้ารอบทันทีครับสำหรับคู่นี้ครับรูปแบบเกมค่อนข้างจะเข้าทางวิกตอเรียกิมาไลเหลือเกินครับรอให้ NK เซลเยครับบุกมาครับ เดี๋ยวพวกเขาก็ใช้เกมสวนกลับที่พวกเขาถนัดครับคอยเล่นงาน NK เซลเยครับบอลคู่นี้ค่อนข้างจะเข้าทางเจ้าบ้านพอสมควรครับเจ้าบ้านน่าจะย้ำแค้นย้ำชัยได้ครับนัดที่ผ่านมาก็บุกไปชนะได้ครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านของตัวเองค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับสำหรับวิกตอเรียกิมาไลครับคู่นี้ฟุตบอลเข้าทางเจ้าบ้าน มากๆเลยครับคู่นี้คิดว่าวิกตอเรียกิมาไลจะใช้ความได้เปรียบตรงนี้ครับที่ตุนมา1ลูกครับน่าจะใช้ตรงเนี้ยเล่นงาน NK เซลเยครับบอลสถานการณ์แบบนี้ต้อง บังคับให้ NK เซลเยครับเปิดหน้าแรกกับวิกตอเรียกิมาไลครับเข้าทางกิมาไลเต็มๆครับต่อไปเลยครับ1ลูกคิดว่าวิกตอเรียกิมาไลน่าจะถล่ม NK เซลเยไปได้สบายสบายเท้าครับสำหรับคู่นี้ต่อวิกตอเรียกิมาไลที่ราคา1ลูกไปเลยครับตัวผมคิดว่ามาแน่นอนครับโอเคครับสำหรับวันนี้จัดไปครับ1คู่1ตัว VIP ในกลุ่มและ3คู่ในหน้า YouTube ครับสำหรับตัว VIP ครับโปกอนเจอกับลินฟิลคู่นี้ไปเจอกันในกลุ่มครับสำหรับในหน้า YouTube ครับคู่แรกครับเกาหลีใต้เจอกับเยอรมันคู่นี้ให้ต่อเยอรมันที่ราคาลูกครึ่งควบ2ครับคู่ที่2ครับโมร็อกโกเจอกับโคลัมเบียคู่นี้ให้รองโมร็อกโกที่ราคาลูกควบลูกครึ่งครับคู่ที่3ครับวิกตอเรียกิมาไลครับเจอกับ NK เซลเยครับคู่นี้ให้ต่อวิกตอเรียกิมาไลที่ราคา1ลูกครับโอเคครับสำหรับวันนี้หวังว่าจะเป็นวันที่ดีของเราครับวันนี้ค่อนข้างจะมั่นใจไปที่ในหน้า YouTube 2 ตัวครับในฟุตบอลโลกผู้หญิงครับมั่นใจครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็นไปตามอย่างที่ผมวิเคราะห์ไว้ครับเพราะเตะกันไวเหลือเกินครับ5 โมงเย็นตามเวลาบ้านเราตัวผมก็อยากเปิดหัวดีๆครับคิดว่าน่าจะมาครับฟุตบอลหญิง2คู่นะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด โอเคครับก่อนจากกันวันนี้ครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากทุกคนครับให้กับตัวผมและทีมงานครับด้วยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามครับกดกระดิ่งครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลดีๆจากทางเราครับวันนี้ค่ำคืนนี้ครับขอให้เป็นวันที่ดีของเราครับดูบอลเชียร์บอลลุ้นบอลกันให้สนุกครับกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับกับคนคลั่งบอล